ตามสัญญาเนาะพี่ๆวันนั้นที่ว่าตัดต่ออะไรตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยหมดแล้วอย่างเงี้ยนะ พี่ๆบางคนที่ว่าในสายที่ว่าชอบทำก้าพวกก้าพันธุ์ไผ่เนาะ ที่ว่าหนอพะเนี้ย คุณแม่ลูกดกอย่างเงี้ย เราจะเอา ถ้ากอขนาดเนี้ยเราจะเอา หนึ่งกอละ100หน่อก็ได้นะมันอยู่ที่เรานะ อยู่ที่พี่ๆเขาว่าจะลองให้ดูสังเกตดูพฤติกรรมเนาะ เพราะกอเนี้ยปีหนึ่งนี่ผมจะเอาไม่ต่ำกว่า50หน่อต่อครั้งนะ พี่ๆคนที่ว่าจะทำพวกกล้าพันธุ์ไผ่ขายเนี่ย เราจะทำยังไงให้มันคุ้มค่ากับกอเนี้ย กอนี้นี่ ไม่ต่ำกว่า 2,500 ถึง 3,000 บาทนะขายเฉพาะกิ่งอย่างเดียวนะ ขายเฉพาะไอ้เฉพาะที่ว่าเราขายกล้าพันธุ์ไผ่อย่างเงี้ยครับเราทำยังไงให้หน่อเขาออกเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่เราเนาะ เราจะขายเป็นลำถ้าขายเป็นลำมันก็ ไม่ได้ใหญ่มันไม่ ก็ได้ไม่กี่ตังค์ประมาณสัก250 ถึง 300ถ้าขายเป็นลำนะให้พี่เขาเอามาแปรรูปเป็นพวกงานเฟอร์นิเจอร์ กอนี้ไม่ใช่ว่าขายตัดหมดกอนะเอาเฉพาะไม้แก่อย่างเดียวเนี่ย เราก็จะได้ประมาณสัก2-3 พันเหมือนกัน อยู่ที่ว่าความง่ายความถนัด แรงกำลังเนาะแล้วก็ฝีมือเรา ถ้าอย่างไงง่ายที่สุดก็คือขายพวกกล้าพันธุ์ไผ่หรือว่าขายหน่อก็ได้ พี่ๆบางคนที่ว่าชอบขายหน่ออย่างเงี้ยนะ เราต้องบำรุงให้เขาบ้างกับหน่อพวกเนี้ย ถ้าพี่ๆเขาไม่ให้อะไรกินเขาไม่ให้เขากินอะไรเลยเนี่ยนะเขาก็ไม่ใหญ่นะ เราต้องคอยเอาฮอร์โมนพ่นให้เขา เราต้องดูแลเขาช่วง เอาให้แค่นี้ก็ยังไม่รอดนะเดี๋ยวสังเกตดูหน่อแค่นี้นะ รอให้เขาใหญ่ก่อนให้พ้นจากกอแม่ไปก่อนเราถึงจะค่อยหยุดให้ปุ๋ยเนาะถึงกับเนี้ยหน่อเนี้ยเห็นไหม แรกๆเขาก็ออกหน่อแค่นี้แหละครับเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งอีกสัก จากนี้นะหน่อเขาจะขึ้นไวมากนะขึ้น วันหนึ่งกับเซนนะครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขาก็ขึ้นมาเนี่ยนะเดี๋ยวจะมาลองดูกันนะว่า พี่ๆเขาว่าอุ้ยถึงหรือเปล่า กอนี้มีทั้งหมดอยู่50หน่อแต่ในสายตาผมอันนี้ผมยังไม่ได้นับนะมานั่งดูผมว่าในสายตาผมทุกๆปีผมจะเอาไว้ประมาณ50หน่อนะ ผมจะเริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาผมจะเดินรอบกอด้วยนะ ผมจะเอาป๊อกกี้วางตรงนี้ก่อนนะ ผมก็จะเริ่มนับเนาะ จะเริ่มนับตรงนี้นะมาเนาะพอเริ่มนับว่า ปีนี้มันมีอยู่กี่หน่อเอาเริ่มแต่ตรงนี้ก็แล้วกัน อันนี้น้องเขาก็เริ่มจะออกมาแล้วเนาะ หน่อที่หนึ่งนะ ลงมาปึ๊บอ้าวหน่อที่สอง เดี๋ยวผมจะค่อยดูไปเรื่อยๆนะครับ หน่อที่สอง หน่อที่สามหน่อที่สี่หน่อที่ห้า หน่อที่หกหน่อที่เจ็ด เราก็ขึ้นมาข้างบนหน่อที่แปดหน่อที่เก้า10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24นะครับ25 26 27 28 29 30 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48เดี๋ยวนะปื๊บมาถึงนี้48 49 50ตรงนี้50แล้วนะครับ50 51 52 53 54 55 56 57 57 58 59 60 61 62 63 64 65ขึ้นมาข้างบนนะ66 67 68 69 70 71 72 72 72อ๋อนี่อีกครับ72 73นะครับผมอันนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่73หน่ออันนี้เขายังออกไม่หมดนะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเนี่ยสักประมาณสัก15 วันอ่ะ15 วันในหน่อออกเกือบ100อ่ะถ้าเราขาย อยู่ที่ก้าละ25 บาทนะรอให้เขาเลี้ยงให้เขาสูงก่อนนะถึงจะเราถึงจะขุดหน่อช่วงเดือนประมาณกุมภา ถ้ากุมภาเนี่ยเราก็จะได้หน่อออกมาเอาทำกิ่งแล้วก็แต่ว่าเราอย่าขุดหมดนะ เอาให้เขาเลี้ยงเป็นพวกลำอ่อนๆบ้างอย่างเงี้ยครับผมอย่างเงี้ยเนาะถ้าไม้แก่ๆเราก็ตัดออกอย่างเงี้ยนะอันนี้ปีนี้ถ้าหมดฤดูกาลขุดนี่ผมก็จะตัดออกอย่างเงี้ย ปีหนึ่งขอให้ทำได้สัก50นะ50หน่อ แต่ว่าเราต้องให้อาหารเขานะไม่ใช่ว่าโอ้ยไผ่ไม่ให้อาหารเลยก็ไม่ใช่นะเราใช้พวกฮอร์โมนเนาะฮอร์โมนที่ว่าเร่งรากเร่งใบเร่งต้นพวกนี้แหละเราบำรุงให้เขาหน่อยถึงตรงเนี้ย ถามว่าดินดีไหมมันไม่มีดินเลยนะมีแต่ปูนดูสิครับเนี่ย มีแต่ปูนมีแต่อะไรเนี่ยแต่ว่าเราต้องให้คอยให้อาหารเขา ถ้าเราพี่เขาอยาก ปลูกสัก100 กอ 100 กอ ถ้าเรา100 กอพี่ๆถามว่ากอมันจะใหญ่ไหม นี่ปลูกมานานแล้วเนี่ยเราความกว้างของกอก็อยู่ที่ประมาณสัก เมตรกว่าเองเนี่ยเมตรกว่าเองนะ มันไม่ได้กว้างอะไรหรอกครับแต่ว่ากิ่งใบมันอยู่ข้างบนเนาะเราปลูกระยะห่างสัก3 เมตรก็ได้ครับ3 คูณ 2 เมตรก็ได้อยู่ที่พี่ๆเขาเนาะ ให้พี่เขาปลูกระยะห่าง3x3หรือ3x2มันก็จะได้พื้นที่เยอะกับปริมาณที่เราต้องการได้อย่างเงี้ยนะ มันมีที่สวนที่ปลูกไว้ก็มี เพราะว่าไอ้เดี๋ยวจะเอารูปที่ว่าที่ปลูกที่เป็นสวนนะ มาให้พี่บางที่บางคนปลูกระยะห่างเกินไปเวลาลมพัดมามันก็อาจจะล้มได้แต่ว่าไผ่พวกนี้ไม่ค่อยล้มหรอกครับไผ่พวกนี้มันจะหากินรากลึกมันไม่เหมือนซางหม่นเนาะ ซางหม่นนี่มันจะหากินแบบรากลึกอะครับพวกนี้จะ หากินค่อนข้างจะเก่งอยู่เนาะเราจะใช้เป็นปุ๋ย แค่ดูแลตั้งแต่ต้นเล็กๆแค่นี้นะ เนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ยให้เราดูแล ไม่ใช่ว่าไผ่ออกไปข้างบนละต่อให้พี่บำรุงดูแลยังไงมันก็ไม่มีความหมายนะ ถ้าเราจะดูแลให้ดูแลช่วงที่เขาออกหน่อแหละดูแลให้ดียิ่งกว่าลูกเลยใส่น้ำใส่ปุ๋ยใส่น้ำใส่ปุ๋ยยังไงมันก็โตครับผม โอเคเนาะให้พี่ๆบางคนที่ว่าอยากจะ อันนี้เป็นลืมบอกไปอันนี้เป็นพวกไผ่รวกแดงที่บ้านผมเรียกนะ ไผ่รวกแดงเนี้ยมันเป็นผิวเป็นไผ่ที่ว่าเป็นผิวเป็นไผ่เนื้อแข็ง เวลาที่เอาบางคนก็เอาไปภาคของการเกษตรเรียกก็จะเป็นพวก เลี้ยงหอยเนาะ เลี้ยงหอยบ้างทำค้างถั่วค้างแตงค้างผลไม้อย่างเงี้ย ระหว่างไผ่นี้ กับไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงลำตรงสวยแต่ว่าเขาจะเป็นเนื้ออ่อน เวลาเราเอาไปทำค้างถั่วค้างแตงพวกนี้นะ สักปีหนึ่งอ่ะหรือมันก็จะหักแต่อันนี้ได้อยู่นะ3 ปี เวลาเอาไปเลี้ยงหอยทำไมคนไม่เอาไผ่สร้างไผ่เลี้ยงเอาไปเลี้ยงหอยล่ะเพราะว่ามันเนื้อมันไม่ค่อยแข็งเหมือนกับผิวมันไม่ค่อยแข็งเหมือนกับไผ่ลวกตัวนี้นะไผ่ลวกตัวนี้ผิวมันจะแข็งแต่ว่าข้อเสียเขาก็มีคือข้อเขาจะคดๆหน่อยครับเนี่ยข้อตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยตรง ถ้าเป็นพวกงานไผ่เลี้ยงเนี่ยมันเหมาะกับงานพวกงานโครงสร้าง งานเฟอร์นิเจอร์งานทำบันไดอย่างเงี้ยสวยครับผมมัน ทำงานง่ายเนาะเวลาดัดโค้งดัดอะไรด้วยความเนื้อของเขาอ่อนอย่างเงี้ย ถ้าพี่เขาจะปลูกไผ่เนี่ยก็ให้นึกถึงว่าเราจะเอาไปทำอะไรเอาไปขายตรงไหน อย่างเงี้ยครับบางที่พื้นที่เหมาะกับทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ปลูกพวกไผ่เลี้ยงไผ่อะไรบางที่ใช้ในภาคของการเกษตรแล้วก็ปลูกไผ่ตัวนี้ไปอย่างเงี้ย ถ้าเรานึกถึงความสวยงามอย่างเดียว เราไม่นึกถึงว่าคุณประโยชน์ที่เราไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราปลูกถูกวิธี ปลูกไอให้รู้ว่าแหล่งตรงเนี้ยใช้ตรงไหนบางที่เขาทำหน่อนะถ้าไผ่ที่ว่าทำไอกินหน่อก็ไผ่อีกแบบหนึ่งไผ่ใช้ลำก็อีกแบบหนึ่งเงี้ยนะครับผมให้พี่เขาลองเอาไป ลองไปดูในสภาพในแวดล้อมองค์ประกอบทั้งหมดว่าเราบ้านเราอะทำอะไรบ้างไม้ไผ่เนี่ยมันราคามันไม่แพงหรอกครับ มันจะไปแพงในเรื่องของการที่ว่าภาคของการขนส่งอะครับผม ถ้าอย่างกับเชียงใหม่เนี่ยไปกรุงเทพเนี่ยเที่ยวหนึ่งก็ รถกระบะอย่างเดียวนี่ก็ขนได้แค่ไม่กี่ร้อยต้นนะ200 300ค่ารถ5,000 6,000อย่างเงี้ยถ้าเป็นพวก จะอยู่ถ้าพี่เขาปลูกแถวภาคกลางล่ะใกล้ๆแถวสุพรรณใกล้ๆกรุงเทพอะนะ ไผ่ตรงนี้เขาได้ใช้อย่างเงี้ย ค่าขนส่งยังกำไรอย่างเดียวค่าขนส่งก็5-6 พันแล้วอ่ะ ค่าก็คือมันอยู่ที่ไอ้บางที่พื้นที่ที่เขาใช้ที่ไหนมากกว่านะครับผม โอเคเนาะ เนี่ยกับทริปนี้เป็น ในการแนะนำของพวกไผ่รวกแดงมันมีอะไรอีกเยอะครับผมไผ่บ้านเราไม่ตั้ง100 กว่าชนิดเนาะ ที่ปลูกที่บ้านผมนี่นะไผ่จริงๆผมพยายามจะรวบรวมพันธุ์ไผ่ให้ พี่ๆเขาเวลามาศึกษาดูงานอย่างเงี้ยพี่ๆบางคนที่ว่าอยากจะมาดูว่าเอ้ยไผ่นี้หน้าตามเป็นยังไงก็มาดูที่บ้านได้เนาะหน่อเยอะไหมตอนช่วงกุมภาผมก็จะขุดประมาณกุมภามีนาแหละผมก็จะแยกเง่าเอามาขายแต่ปีนี้หมดแล้วนะ ไม่มีละปีนี้ทำได้แค่ 2-3 พันเองเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำงานก็เยอะ ทั้งงานไผ่ทั้งงานถาดทั้งงานไผ่สานอัดทั้งเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยพี่ๆบางคน ติดต่อมาว่าอุ้ยโทรมาสายก็ไม่รับโทรไปไม่โทรกลับอีกต่างหาก <laughs> ยังไงก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะเพราะว่างานมันเยอะจริงๆครับผมก็พยายามรับงานเท่าที่รับได้เนาะ ด้วยกำลังของเรามีอยู่แค่นี้เพราะว่าทุกวันเนี่ยก็ส่งงานให้กับเครือข่ายและชุมชนต่างๆหน้างานของผมคือไปอบรมกับชาวบ้าน แนะนำให้กับชุมชนว่าควรจะทำประมาณนี้นะ คือเราทำเราเอาให้มันอยู่ได้จริงอ่ะ คือผม ถ้าเราทำแล้วไม่ได้ขาย ทำแล้วมันไม่มีไม่สร้างรายได้เลยอ่ะสไตล์ของผมอะทำอบรมวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องคุณก็ต้องได้ตังค์ปลูกไผ่ปีนี้ปีหน้าคุณก็ต้องได้ตังค์ เพราะว่า ถ้าเราปลูกแต่ความชอบอะปลูกนี้ก็ได้แต่ว่าปลูกเพื่อเลี้ยงครอบครัวล่ะ เราจะอยู่ยังไงลูกหลานเหลนหลวงก็ต้องเรียนหนังสือ เราก็ต้องกินเราต้องใช้ เนาะปลูกแล้วมันต้องสร้างรายได้ถ้าเราไม่ได้สร้างรายได้เลยอะปลูกไปกี่ปีเดี๋ยวที่เขาก็รื้อทิ้งเสียเวลาไปเปล่าอย่างเงี้ยรกอีกต่างหากเงี้ยนะ โอเคทริปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับอ๋ออย่าลืมติดตามนะ ใน YouTube ผมก็มีช่อง YouTube ผมชื่อจิระเดชใจกาเนาะในเพจทำไม้ไผ่ครบวงจรก็มีแต่ผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านล่างอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ